เทคนิคแรกของการเดินไม้โถกเถกที่ทุกคนต้องรู้
เด็กก็เล่นพื้น
มันยากกว่าที่พวกพี่คิด
ตามท้องไหนตามท้อง ผมว่าสุดยอดนะผมว่าเด็กคนนี้ผมฝึกได้ไม่เกิน7 วันคล่องแน่นอน สวัสดีครับผมพี่เพชร KC ก็ตามคำขอของน้องๆที่อยู่ใน TikTok นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาสอนการเดินไม้โถกเถก อย่างที่น้องๆต้องการนะครับพี่จะบอกว่าไม้โถกเถกเนี่ย มันก็คือกีฬา จะบอกว่าเป็นกีฬาก็ได้แต่ว่าจริงๆมันคือ เป็นการละเล่นพื้นบ้านในสมัยก่อนต้นกำเนิดเนี่ยมันมาจากภาคอีสานนะครับมันไม่ได้มาจากภาคใต้หรอกพี่เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจในการเดินเนี่ย ก็คือพี่ดูรายการแชมป์เฉือนแชมป์เมื่อปี 2011 พี่ก็เลยมาฝึกเดินด้วยตัวเอง คืออันเนี้ยไม่มีใครสอนพี่เลยนะ พี่เนี่ยเดินด้วยตัวเองเรียนตัวเองมาทั้งหมดตอนแรกอ่ะพี่ก็เดินไม่ได้หรอก จนมาถึง มีตาพี่เนี่ยมาท้าพี่เดินจากบ้านพี่ไปยังบ้านยายก็สัก20 เมตรนะ จากนั้นพี่ก็เดินได้ยาวเลยมาเดินครั้งแรกเนี่ยพี่ก็ได้แผลมาเยอะอยู่ นะครับเยอะนะ คือเดินแล้วล้มเดินแล้วล้มบางทีกลิ้งหัวทิ่มหัวตำก็มีจนได้แผลที่แขนที่ขาจนสุดท้ายพี่ก็รู้เทคนิคการเดิน ก็ มาคอยรับชมกันและพี่ก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งที่จะมาสอน ตั้งแต่บัดนี้เลย จนถึงนู่นเลยพี่จะสอนให้น้องเดินได้ตั้งแต่ การทรงตัวเดินข้างหน้าถอยหลัง การวิ่ง นะครับ แล้วก็การกระโดดหรือว่าจะเต้นบนไม้โถกเถกนี้ก็ได้นะ
ครับผมน้องเชนเคซี เป็นวันนี้ผมจะมาสาธิตการทรงตัวไม้โถกเถกนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมจะให้ลูกศิษย์ของผมเนี่ย ฝึกยืน แบบพอทรงตัวให้ได้ก่อนนะครับมาครั้งแรกเนี่ยผมต้องจำเป็นต้องจับก่อนไม่มีใครหรอก
เดียว
ที่หมายถึงว่ายืนไม้โถกเถกได้แล้วมันจะเดินได้
ตรงนี้ก่อน
เทคนิคแรก
เล
ของการเดินไม้โถกเถกที่ทุกคนต้องรู้
ก็เล่นพื้น จำไว้
อย่างอื่น เราเนี่ยต้องเอนไม้ไปข้างหน้าอย่างนี้ เอนในระดับ85 องศานะครับแล้วก็เท้าเนี่ย หัวเข่าเนี่ยอย่าชนไม้ถ้าเราไม่ติดกันนะ มันจะเดินไม่ได้นะครับ ให้ห่างแค่ตรงนี้แล้วก็มือกับเท้าเนี่ยพยายามยกพร้อมกันจำไว้นะลูก
วันมึงจะรัก
ยกพร้อมกันอันนี้ พยายาม แต่ว่าครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่จะถือไม้ให้แล้วน้องมนต์พยายามขึ้นก่อนนะ
โอเค
ลองดู
เอาเล่นเล่นเล่นรักเล่น
เท้าเข้าห่างเข้าห่างอย่าชนกัน อย่าติดกับไม้แม้มันจะเดินไม่ได้ อย่ามองข้างล่างมองไปข้างหน้าเทคดูเหมือนง่ายนะแต่จริงๆมันยากมันต้องใช้พละกำลังท่อนบนแล้วก็การทรงตัวเป็นอย่างสูงนะแขนตรงแขนตรงแขนตรง ถอยตัวนี้ถอยออกมาหน่อย อันนี้แหละ พยายามยกเข้าขวามือกับเท้ายกกันก้าวขวา อันนี้แหละเอาซ้ายทุบขวา
การเดินไม้โถกเถกนะครับมันยากกว่าที่พวกพี่คิด แต่ตอนที่ผมเดินครั้งแรกผมก็รู้สึกกลัว
ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาซึ่งการเดินครั้งแรกของคนอ่ะผมจำเป็นต้องจับก่อน ถ้ามาถึงผมปล่อยเลยอ่ะน้องอ่ะเขาจะล้มแล้วได้รับบาดเจ็บอันตรายร้ายแรงได้
อ๋อ
เดี๋ยวพี่จะพาไปเดินหน้านู้นเลยนะ
เดี๋ยวนะผมบอกเดี๋ยวเชื่อว่าตัวเราติดไม่ต้องไปนั่น นะ เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวตีได้
มีความตั้งใจนะ เขาตั้งใจฟังที่ผมสอนจนมีสามารถพัฒนาการได้ก็คือเขาเข้าใจนะว่า เวลายกเท้าเนี่ยยกไม้เนี่ย มือกับเท้าพยายามยกพร้อมกันมันจะทำให้เราตัวเราเบามือไปด้วยแต่ว่าที่แท้จริงอะไม้โถกเถกเนี่ยมันไม่ได้ใช้กำลังขานะครับมันใช้กำลังแขนเป็นหลัก เอาตากล้องอยู่ไหนตากล้อง ขั้นตอนต่อไปเนี่ย ผมจะลอง ไม่ได้จับทั้งคู่นะผมจะลองปล่อยข้างหนึ่งแล้วจับข้างหนึ่งผมจะลองให้เด็กคนนี้เดินดูว่าจะทำได้ไหม เดี๋ยวพี่จะลองปล่อยมือข้างหนึ่งนะน้องมนลองเดินนะ
โอเค
โอเคพร้อมนะ1 2 3ปุ๊บเอาจับ ได้ เฮ้ยขาข้างล่างข้างล่าง มือต้องตึงมือต้องแข็ง จับให้ตรง ยกยก ยกมองข้างหน้ามองหน้าอย่ามองข้างล่างมองหน้าพี่ไว้มองหน้าพี่ไว้
นี่นะครับ
นั่นแหละ
ผมมีความรู้สึกว่ามันเดินง่ายขึ้นใช้กำลังขาใช้กำลังมือเนี่ย น้อยขึ้น
ปุ๊บ ถ้าล้มให้ล้มมาด้านหน้าเลย แขนอย่าชิดไม้ ดึงออกห่างเลยออกห่างเลย เฮ้ยระวังระวัง สองยืนให้ได้ก่อน
มันขามันอ้าเกิน
แคบละ ปล่อย ยก ยก ผมว่าสุดยอดนะผมว่าเด็กคนเนี้ยผมฝึกได้ไม่เกิน7 วันคล่องแน่นอนไม่ได้ เราต้องห่างจากไม้ ยก ยก ได้เนี่ยได้โอเคเหนื่อยพักได้นะเหนื่อยแล้วบอกเหนื่อยบอก พักบอกนะ เอาส่งตัว เดิน เอาลงก่อนลงก่อน ลงก่อน ส่วนอีก3วันข้างหน้าเนี่ยผมจะให้เขาเนี่ยเดินแบบนับก้าวแล้วอย่างน้อยให้ได้สัก19ก่อนโดยที่ผมไม่ต้องจับไม้แล้วโดยระหว่าง2วันเนี่ยผมจะให้น้องมนต์ฝึกอยู่กับผมตลอดทั้งวันก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมจะให้เขาทำแบบทดสอบสักเล็กน้อยอย่างเช่นเดิน19มั่ง29มั่ง
จัดมาเลยครับพี่เพชร ได้เลยครับผมชอบมาก